ค่ะ นี่นะคะ เลขสี่มาแล้วค่ะ น่ารักมากสีสันสดใสนะคะ เพราะว่าเลโก้สีเดียวกันมันไม่มีแล้วนะคะ นี่แล้วก็ create เป็นสีสามสีนะคะ มีลายด้วยอันนี้มีวอลนัทด้วยเห็นไหมน่ารักเชียว นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเราต่อยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ เลขสี่นะคะ เราจะใช้บล็อกหลายอันเหมือนกันนี่คะ นี่จะใช้อันที่เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมีสี่ปุ่มห้าอันนะคะ แต่ว่าคนละสีก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ใช้ห้าอัน แล้วก็ใช้ที่เป็นเหมือนสามเหลี่ยมนี่นะคะ สามเหลี่ยมหนึ่งอัน แล้วก็ใช้อันที่เป็นแบนๆเหมือนฐานอะไรเงี้ยนะคะ จะมีอ่าสองสี่หกแปด เอ้ย เดี๋ยวก่อน สองสี่หกแปดสี่สิบสอง นี่ มีสิบสองปุ่ม อ่า สิบสองปุ่มหนึ่งอันเนี่ยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มต่อกันเลยนะคะ เราจะเริ่มต่อที่เป็นก้านๆมันก่อนนะคะ เลขสี่เนาะ สีเหลืองกันแล้วกัน เป็นก้านเนี่ยนะคะ ก็ต่อกันไปเลยค่ะ นี่ อันนี้เลือกมีลวดลายนิดนึง อ่า พอได้เป็นก้านๆแบบนี้มาแล้วนะคะ เราก็จะเอาอันยาวๆเนี่ยค่ะ ที่มีสิบสองอันนี่นะคะ มาต่อนะคะ ให้มันเหลือ ให้มันเหลือข้างหลังแถวนึงนะคะ นี่ กดลงไปเลย ปึ๊บ แล้วข้างบนเราก็เอาสี่เหลี่ยมนี้มาต่ออีกนะคะ ปึ๊บ อ่า นี่ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็สามเหลี่ยมก็มาต่อตรงนี้ค่ะ สามเหลี่ยมนี่เอาต่อข้างหน้าสุดเลยนะคะ ไม่ต้องเหลือ ไม่ต้องเว้นแถวนะคะ นี่ก็เป็นเลขสี่ เลขสี่แบบสั้นป้อม <laughs> น่ารัก นี่นะคะ เลขสี่ อ่า โอเค นี่ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าจะเป็นเลขห้านะคะ อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ